มีไหมคะคุณหมอที่แบบสมมติเรานัดมาแล้ววันนี้ใส่ฟันปลอมแน่ๆพอมาถึงในห้องปุ๊บกลับบ้านดีกว่า <laughs> มีไหมคะ
ส่วนมากเขาอยากได้กันนะ
เขาอยากได้กันแล้ว
อยากใส่กัน
ใส่ทั้งฟันปลอมและก็สามารถดัดฟันไปในเวลาเดียวกันได้
ทำได้ค่ะ
ทำได้
ในคนไข้ที่กังวลมากๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะมาให้เขาลองดูแบบคร่าวๆก่อนที่เราจะทำตัวจริง
อยากยิ้มสวยแบบนี้แต่ว่าขาดความมั่นใจเวลายิ้มแก้ปัญหาแบบนี้นะคะก็คือเราเนี่ยต้องใส่ฟันปลอมค่ะแต่ฟันปลอมแบบไหนที่จะเหมาะกับเรานะคะหรือว่าเราเนี่ยนะคะเหมาะกับการทำฟันปลอมหรือเปล่าค่ะวันนี้เดี๋ยวไปหาคำตอบกันนะคะกับคุณหมอตอยค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะบอกทางขั้นตอนและก็วิธีในการใส่ฟันปลอมค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Ivory Dental Clinic ค่ะศูนย์คลินิกทันตกรรมใจกลางเมืองหนึ่งในคลินิกทันตกรรมแถวหน้าที่มีทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในทุกด้านของทันตกรรมโดยอุปกรณ์แล้วก็นวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะรวมถึงเทคโนโลยีจากต่างประเทศแอบบอกเลยนะคะว่าทั้งคนไทยและต่างชาติที่อยู่ห่างไกลถึงขั้นต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่เพื่อมาจองคิวทำฟันกันที่นี่เลยค่ะ พูดคุยกันต่อค่ะคุณหมอเรื่องของการทำฟันปลอมค่ะก่อนจะทำฟันปลอมเราต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะสำหรับคนไข้
ก็ อาจจะให้ไปเตรียมตัวในเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากที่เหลือทั้งหมดนะคะให้เรียบร้อยก่อนเพื่อให้พร้อมที่จะทำการใส่ฟันปลอมต่อไปนะคะอย่างเช่นไปเตรียมขูดหินปูนอุดฟันให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ใส่ฟันปลอมได้เลยนะคะ
ต้องทิ้งระยะเวลาไหมคะว่าขูดหินปูนอุดฟันกี่วันกี่อาทิตย์ถึงจะมาใส่ฟันปลอมได้
จริงๆเรื่องขูดหินปูนอุดฟันก็คือทำแล้วก็ใส่ได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้มีต้องถอนฟันอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องรอให้แผลหายก่อนเนาะแล้วก็ค่อยเริ่มทำฟันปลอมกันนะคะ
ค่ะเนาะทีนี้เราก็จะเข้าสู่กระบวนการของการใส่ฟันปลอมแล้วนะคะทุกคนแต่ทีนี้ว่าแน่นอนหลายท่านคงแบบกังวลแน่ๆเลยนะคะกังวลกับการใส่ฟันปลอมค่ะคุณหมอคะมีไหมคะมีปัญหาที่เกิดขึ้นไหมคนไข้บอกจะใส่แหละแต่พอจะใส่โอ๊ยแป๊บนึงอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ก็จะมีเหมือนกันค่ะที่คนไข้ก็จะกังวลว่าใส่แล้วจะเจ็บไหมจะรำคาญไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อยๆอธิบายไปว่าฟันปลอมมันจะขนาดประมาณขนาดไหนแล้วมันจะ
ค่ะ
ใส่แล้วมันจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแนะนำว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวด้วยนะคะคือโดยปกติทุกคนอยู่แล้วไม่ใช่แบบใช่แค่เราคนเดียวแหละที่กังวลคือคนไข้ทุกคนก็กังวลเนาะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็จะเริ่มชินขึ้นนะคะ
ก็แนะนำตามความจริง
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีไหมคะคุณหมอที่แบบสมมติเรานัดมาแล้ววันนี้ใส่ฟันปลอมแน่ๆพอมาถึงในห้องปุ๊บกลับบ้านดีกว่า มีไหมคะมีไหมคะ
ส่วนมากเขาอยากได้กันนะ
เอาอยากได้กันแล้
อยากใส่กันอะไรอย่างนี้อยากยิ้มสวยแล้วอยากเคี้ยวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
วต้องที่นี่เท่านั้นด้วย นะ ก็ไม่มีคนไข้ที่ดื้อ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็ยินยอมแต่ก็จะมีความกังวล
ใช่ นิดนึงว่าจะใส่ได้ไหมจะเคี้ยวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม
ก็แนะนำว่ามันก็ต้องปรับตัวนะคะเราก็พยายามจะปรับแต่งให้พอดีกับคนไข้แต่ละคนมากที่สุดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็อาจจะต้องให้คนไข้กลับไปลองใช้งานดูว่ามีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็จะได้แก้ไขกันได้ถูกนะคะ
อืม อืมเป็นเหมือนว่าเทคนิคถูกไหมคะที่จะปรับแต่งฟันปลอมให้เหมาะกับรูปฟันของแต่ละคน
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าในการทำฟันปลอมเราต้องมีการออกแบบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้เหมาะกับสภาพฟันของคนไข้แต่ละคน นะคะให้เหมาะสม
อ๋อ ค่ะยังไงคะคุณหมอนี้ขยายนิดนึงแบบว่าบางคนฟันเล็กเนาะใช่ไหมคะบางคนอย่างส้มเป็นฟันแบบฟันใหญ่หน่อยฟันกระต่ายเขาก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็แบบต้องมีการเอามาลองก่อนให้คนไข้ลองดูก่อนว่ารูปร่างฟันหลังจากใส่ออกมามันจะออกมาประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่
อ๋อให้ลองใส่ดูก่อนเหมือนลองเทสก่อน
ใช่ ใช่ถ้าในกรณีที่ว่าอย่างเช่นเป็นฟันหน้าหรือ ในเรื่องของความสวยงามอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะมีการให้คนไข้ลองดูก่อน
ค่ะ อือหือ
นะคะว่าเขาโอเคไหมถ้าฟันปลอมมันจะออกมาขนาดประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าในคนไข้ที่กังวลมากๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะมาให้เขาลองดูแบบคร่าวๆก่อนที่เราจะทำตัวจริง
อืม
นะคะให้เขาดูก่อนว่า ถ้ามันออกมาเป็นอย่างเงี้ย เรารับได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะพอใส่ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่
ค่ะ
บางทีการลองก็ช่วยให้เขาเห็นภาพมากขึ้น
อือหือ
แล้วก็จะกังวลน้อยลง
ค่ะก็จะคลายความกังวลของคนไข้ทุกคนเลยที่จะใส่ฟันปลอมค่ะ
ใช่ ค่ะ
ในเรื่องของการทำความสะอาดล่ะคะคุณหมอคะอันนี้สำคัญมากสำหรับ
ใช่
การใส่ฟันปลอม
ถูกต้องค่ะก็คือฟันปลอมเนี่ยที่ต้องเน้นเลยก็คือว่าห้ามใส่นอน
ค่ะ อย่างแรกคือห้ามใส่นอน
อ่ะ ใช่ค่ะห้ามใส่นอนเพราะว่าเราอะใส่ฟันปลอมมาทั้งวันแล้วอะค่ะก็คือตอนนอนเนี่ย
ค่ะ อือหือ
เราไม่ค่อยได้พูด
อือหือค่ะ
เราไม่ได้พูดอยู่แล้วเนาะ <laughs> มันก็จะแบบมีการแบบบางทีมีการสะสมของเชื้อโรคแบคทีเรียอะไรเงี้ยค่ะเนาะเราก็แนะนำว่าตอนนอนเนี่ยให้ถอดฟันปลอมออกมาเพื่อให้เหงือกเราได้พักบ้างนะคะเนาะแล้วก็คือก่อนนอนก็คือเราก็ต้องถอดฟันปลอมออกมาทำความสะอาดด้วย
<laughs> และแบคทีเรีย ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะก็ใช้แปรงสีฟันเนี่ยแหละที่เราใช้แปรงฟันได้เลยเนาะอาจจะเลือกแปรงที่ขนนุ่มนิดนึง
อือหือ อืม
นะคะใช้ร่วมกับยาสีฟันก็ได้
ค่ะ
นะคะยาสีฟันก็ต้องเลือกที่แบบไม่มีผงขัดแบบเป็นเม็ดๆหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า
นะคะ
มันจะทำให้ฟันปลอมเราสึกได้เหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าเกิดเราใช้เป็นพวกผงขัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเราก็ใช้ยาสีฟันธรรมดาเนี่ยแหละแปรงทั้งด้านนอกด้านในเลยนะคะพอแปรงเสร็จก็
ค่ะ อือหือ
ให้แช่น้ำไว้ด้วยเนาะอย่าปล่อยให้ฟันปลอมแห้งนะคะน้ำที่แช่ก็เป็นน้ำธรรมดาเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ห้ามใช้น้ำร้อนนะคะเพราะว่าน้ำร้อนก็จะทำให้ฟันปลอมมันบิดเสียรูปได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะคะส่วนฟันเราถ้ายังมีฟันธรรมชาติเหลืออยู่ด้วยเราก็แปรงฟันของเราตามปกติเลยแปรงลิ้นแปรงเหงือกแปรงอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เข้านอนได้
ค่ะ น่าเคยไหมคะบางเคสลืมเหนื่อยจังเลยวันนี้ใส่ฟันปลอมนอนมีไหมคะมีคนไข้แบบ
<laughs> ค่ะ
มาสารภาพมีไหมคะคุณหมอ
มีค่ะ มีโดยเฉพาะแบบถ้าเป็นฟันปลอมที่ใส่ข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
บางทีคนไข้เขาก็
ลืมเนาะค่ะ
ลืมด้วยเขินด้วยบางทีแบบว่าไปนอนที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้ถอดหรืออะไรเงี้ย
เออ อืม อือหือ ค่ะ ทำยังไงอย่างนั้นนะคะคุณหมอ
ถ้าแป๊บเดียวก็พอ
สมมติคืนหนึ่ง
<laughs>
ก็สมมติเราใส่นอนแล้วตื่นมาเราต้องรีบถอดนี้ป่ะคะ
ก็ ค่ะ ก็ควรเอาถอดออกมาทำความสะอาดสักนิดนึงเพราะบางทีอาจจะมีแบบ
อ่า โอเค อือหือ
เศษอาหารหรืออะไรสะสมอยู่ใต้ฟันปลอมอย่างเงี้ยค่ะก็ทำความสะอาดก่อนแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปใหม่ก็ได้
ค่ะ ค่ะแต่ที่สำคัญก็คือห้ามใส่นอนแหละ
ค่ะ ค่ะแนะนำว่า เอาออกดีกว่าค่ะ <laughs> ถอดออก
<laughs> เป็นสิ่งที่คุณหมอแนะนำ
ใช่ค่ะ
คุณหมอคะถามแทนทุกคนอีกแล้วค่ะใส่ฟันปลอมแล้วอยากดัดฟันด้วยอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะได้ไหม
อื ม ทำได้ค่ะทำได้
ทำได้ สมมติส้มใส่เป็นฟันปลอมสองซี่ถูกไหมคะ
ค่ะ
ซี่ไหนก็แล้วแต่เราก็อยากฟันสวยก็คือใส่ทั้งฟันปลอมและก็สามารถดัดฟันไปในเวลาเดียวกันได้
ค่ะ ทำได้เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายก็อาจจะต้องมีการวางแผนกับคุณหมอจัดฟันร่วมด้วยนะคะในตรงนี้
เราก็ต้องบอกคุณหมอว่าเราใส่ฟันปลอมนะ
ใช่
ค่ะแต่ว่าไม่ได้อันตราย
ค่ะ ไม่ได้อันตรายอะไร
วิดีงามมากถือว่าเป็นข่าวดีของคนที่อยากจะยิ้มสวย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็แบบอยากมีความมั่นใจ ค่ะคุณหมอมีไหมคะคนไข้ที่ใส่ฟันปลอมไปแล้วแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยใส่แล้วรู้สึกไม่ค่อยสะดวกเลยเวลาเรื่องของการเคี้ยวหรือบางท่านบอกใส่ฟันปลอมแล้วอาจจะมีรำคาญแล้วก็ถอดไปแต่กลับมาใส่ใหม่แล้วมันจะใส่เข้าไหมคะ
ส่วนมากถ้าเกิดว่าเขาถอดทิ้งไปนานๆแบบเป็นเดือนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาก็จะมาว่าแบบใส่ไม่เข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องทำใหม่ก็เลยส่วนมากหมอก็จะแนะนำว่าถ้าอยู่เฉยๆใส่อยู่เฉยๆไม่เจ็บอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามอย่างน้อยใส่เพื่อที่ว่ากันไม่ให้ฟันมันเคลื่อนตัวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ อืม
เคี้ยวแล้วเจ็บจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าให้กลับมาเช็คดีกว่าอย่าถอดทิ้งนานเพราะว่าถ้าถอดทิ้งนานเนี่ยมันจะกลับมาใส่ไม่ได้นะคะ
อือหือ ง่ายๆก็คือไม่ควรจะถอดเลยถอดเฉพาะตอนทำความสะอาด
ตอนนอน ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วก็คือตอนแปรงฟัน
ตอนแปรงฟันใช่ค่ะใช่
กับตอนนอนอันนี้ควรถอดแต่ถ้ารู้สึกเจ็บเมื่อไหร่ก็คือมาหาคุณหมอดีกว่า
ใช่
อย่าถอดเอง
อย่าปรับแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือค่ะไม่ดีไม่ดีพอเดี๋ยวกลับมาใส่ใหม่ปุ๊บเสียตังค์ใหม่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้การทำฟันปลอมเห็นคุณหมอบอกว่าวัสดุก็จะมีเป็นทั้งโลหะกับเรซินค่ะต่างกันไงคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เอาที่ตัวโลหะก่อนนะคะโลหะก็คือจะค่อนข้างที่จะแข็งแรง นะคะแล้วก็กระชับกว่าสามารถทำให้ตัวชิ้นฟันปลอมเนี่ยมีขนาดที่บางกว่าได้หรือชิ้นเล็กกว่าได้นะคะคนไข้ก็จะรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
สบายกว่านะคะแล้วก็แข็งแรงเนาะโอกาสที่จะแตกหักก็จะน้อยกว่านะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะค่าใช้จ่ายสูงกว่าแบบอะคริลิกเรซินนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนแบบอะคริลิกเนี่ยก็จะค่อนข้างหนากว่า นะคะเพราะว่าต้องให้ความแข็งแรง นะคะให้ตัววัสดุมีความแข็งแรงคนไข้ก็จะรู้สึกว่า รำคาญนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะขนาดจะใหญ่กว่าแบบโลหะนะคะแต่ข้อดีก็คือค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูก
อืม
<laughs> นะคะก็หรือว่าในกรณีที่ใส่แบบชั่วคราวหรือลองใส่ดูก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะใส่เป็นตัวอะคริลิกเรซินไปก่อนได้
<laughs> ค่ะ
นะคะ
ส่วนใหญ่วัสดุแบบไหนได้รับความนิยมแต่จริงๆมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะ
ถ้าส่วนมากถ้าคนไข้ที่ กลัวที่จะรำคาญเขาก็จะเลือกเป็นโลหะไป
โลหะไปเลย
ใช่ค่ะแต่ถ้าอย่างบางคนอาจจะ
อืม
ขอลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยใส่ขอลองก่อนก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลงมานิดนึงก็จะใช้เป็นตัวอะคริลิกเรซินไปก่อนได้
อื
ค่ะ
มนะคะแล้วแต่ความชอบแล้วแต่การใช้งาน
ใช่ ใช่
และงบประมาณนะคะนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
สมมติใส่ฟันปลอมไปแล้วค่ะคุณหมอคะการที่เราต้องเจอกันเหมือนเป็นการ check up สุขภาพปากและฟันแล้วก็ฟันปลอมของเราเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
เราจะเจอกันยังไงคะกับคนไข้
ก็หลังจากที่หมอใส่ฟันปลอมไปอะค่ะก็คือจะให้คนไข้กลับไปลองใช้ก่อนใช้งานจริงๆเลยลองใช้เคี้ยวใช้ชีวิตประจำวันของเราเลยส่วนมากก็จะนัดอีกทีสักสัปดาห์หนึ่งนะคะให้คนไข้เหมือนปรับตัวละลองใช้งานดูละดูว่ามีปัญหาอะไรนะคะ1สัปดาห์หมอก็จะนัดกลับมาเช็คดูว่ามีปัญหาตรงไหนไหมมีแผลตรงไหนไหมมีเจ็บอะไรตรงไหนนะคะก็จะปรับแต่งแก้ไขไปหลังจากนั้นก็คือจะให้คนไข้กลับไปใช้ต่ออีกสักระยะหนึ่งสัก2สัปดาห์นะคะแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมนะคะถ้าสมมติว่าโอเคใช้ได้ดีละไม่เจ็บละหมอก็จะนัดอีกทีเป็นทุก6เดือน
ค่ะ อืม ค่ะ อื
นะคะเพื่อจะมาดูว่าสภาพฟันปลอมที่คนไข้ใส่ไปเป็นยังไงบ้างมีหลวมมีอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะจะได้ปรับแต่งแก้ไขได้
ม คุณหมอคะเพิ่มเติมนิดนึงค่ะการดูแลนะคะที่เป็นวัสดุของทางโลหะแล้วก็เรซินสำหรับคนไข้ที่ใส่ฟันปลอมเนี้ยค่ะดูแลแตกต่างกันไหมคะ
ค่ะ ในการทำความสะอาดก็คือใช้แปรงสีฟันแปรงเหมือนกันเนี่ยแหละตอนกลางคืนก็คือถอดออกแช่น้ำไว้เหมือนกันนะค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ค่ะแต่ทีเนี้ยส้มมีคำถามสงสัยคุณหมออย่างที่บอกว่าเราต้องเลือกยาสีฟันถูกไหมคะที่เป็นแบบไหนนะไม่เป็นผง
คล้ายๆกัน ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ
เหมือนแบบไม่มีแบบพวกเม็ดบีดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาถ้าเกิดมันมีพวกผงขัดอะค่ะด้วยตัวฟันปลอมเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นพลาสติกเป็นอะคริลิกอะค่ะถ้าเป็นพวกผงขัดเนี่ยจะทำให้ตัวฟันปลอมมันสึกได้เหมือนกัน
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
คุณหมอคะแล้วในเรื่องของการดูแลกรณีที่แบบฟันปลอมบิ่นแตกหักแบบนี้ค่ะคุณหมอทำยังไงได้บ้าง
อันดับแรกเลยห้ามปรับแก้ไขเองนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะทำให้ฟันปลอมเนี่ย
ค่ะ
เสียได้เลยเหมือนกันบางทีแบบมีเหมือนกันคนไข้แบบว่าแต่งเองอะเอากระดาษทรายมาขัดเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จริงๆแนะนำว่า
อืม
ให้กลับมาหาคุณหมอดีกว่านะคะเพราะว่าบางทีถ้า แตกนิดหน่อยบิ่นนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอสามารถปรับแต่งหรือว่าซ่อมแซมให้ได้เหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเวลาที่เราใช้งานหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะคนไข้ก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องการใช้งานแล้วก็ขณะที่เราทำความสะอาดหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ระวังในเรื่องของการทำหล่นหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสแตกได้
น่าอันเนี้ยสำคัญ ถ้าทำหล่นครั้งเดียวนี่คือแตกเลยป่ะคะจากที่สูงเงี้ยค่ะถืออยู่อาบน้ำเงี้ยค่ะคุณหมอ
อ่า อ๋อก็เป็นไปได้เหมือนกันบางทีถ้าในขณะทำความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะหมอก็จะแนะนำว่าหาเป็นกระป๋องหรือกะละมังอะไรเงี้ยค่ะใส่น้ำรองไว้สักนิดนึงเวลาที่เราแปรงเผื่อหลุดมืออะไรเงี้ยจะได้หล่นลงในน้ำมันก็จะไม่แตกหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ เอออันนี้ดีค่ะ
ถ้า
<laughs> อันนี้โอเค
<laughs> ใช่ใช่บางทีถ้าเกิดแบบแปรงหล่นลงอ่างลงพื้นอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะแตกได้
ค่ะ อืม
นะคะ
อืมค่ะในกรณีฉุกเฉินค่ะไปต่างประเทศไป ต่างจังหวัดแล้วถ้าเกิดแบบทั้งบินทั้งแตกหรือบางทีหักไปเลยค่ะทำไงดีคะคุณหมอไม่รู้จะไปหา
อืม
ที่ไหนคะ
ถ้า ไม่ได้มีอาการอะไรก็อาจจะต้องถอดออกก่อน
อืม
นะคะเพราะบางทีถ้าเกิดว่ามันบิ่นแล้วมันเกิดเป็นรอยแตกคมๆมันก็อาจจะทำให้เกิดแผลในช่องปากได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็รีบกลับมาพบทันตแพทย์ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะปรับการ ปรับแต่งแก้ไขตัวฟันปลอมนะคะ
เร็วที่สุด
อาค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่นานๆบางทีก็จะทำให้ฟันปลอมอะมันกลับมาใส่ไม่ได้เพราะว่าฟันมันเริ่มเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ <laughs> อืม มันเคลื่อนใช่ไหมคะคล้ายๆนะคล้ายๆเหมือนดัดฟัน
อาใช่
ที่ต้องใส่รีเทนเนอร์ใช่ไหมคะ
ใส่รีเทนเนอร์ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้อายุของการใช้งานของฟันปลอมสมมุติเราทำไปมีไหมคะว่าอยู่ได้ประมาณกี่ปีอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะจำกัดไหมคะ
จริงๆถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานอย่างถูกวิธีนะคะดูแลรักษาอย่างถูกวิธีอย่างสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะโดยปกติก็คือ5ปีขึ้นไปเนี่ยอยู่ได้เลยยาวๆได้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ 5 ปีขึ้นไป
ใช่
อืม
แต่ก็อาจจะต้องกลับมาตรวจเช็คเรื่อยๆด้วยเพราะบางทีสภาพช่องปากเรามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมี ต้องถอนฟันเพิ่มหรือว่าฟันปลอมเริ่มหลวมก็อาจจะต้องมีการทำชิ้นใหม่ด้วยนะคะ
ที่บอกว่าฟันปลอมเริ่มหลวมนี่คืออะไรอะคะคุณหมอมีหลวมได้ด้วยเหรอคะ
มีหลวมได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
เหงือกคนเรามันก็มีการละลายตัวได้เหมือนกัน
อุ๊ย
ใช่ว่าพออายุมากขึ้นนะคะสุขภาพช่องปากบางทีมันก็จะเริ่มเสื่อมลงด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีทำให้เกิดฟันปลอมหลวมหรือว่ามีเศษอาหารติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องกลับมาดูว่าสามารถแก้ไขได้ไหมหรือว่าต้องทำชิ้นใหม่ไป
อืม ค่ะ อา
นะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลรักษาถ้าคนไข้คนไหนใส่ฟันปลอมแล้วก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของฟันปลอมของเรา
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะคะคุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะถ้าแบบ ดูอยู่แล้วเอาละตอนนี้จะต้องใส่ฟันปลอมแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะ
อืม ใช่ค่ะก็คือแนะนำว่า
ค่ะ
อยากให้มาปรึกษานะคะคุณหมอก็จะได้ออกแบบให้เหมาะสมกับเราให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลไปเพื่อให้เราได้ใส่ได้อย่างสบายใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณหมอที่นี่นะคะเก่งนะคะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทุกคนเลยนะคะแน่นอนค่ะทุกคน The Ivory Dental Clinic นะคะศูนย์คลินิกทันตกรรมใจกลางเมืองค่ะที่นี่ก็จะมีทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทุกด้านของทันตกรรมเลยนะคะมีอุปกรณ์และนวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะพร้อมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของฟันทุกด้านนะคะเรียกได้ว่าบริการเหนือทุกระดับความประทับใจจริงๆนะคะต้องที่นี่ที่เดียวค่ะ The Ivory Dental Clinic นะคะเอาล่ะและเดี๋ยวตอนต่อไปตอนนี้เป็นตอนที่หลายคนรอคอยค่ะคุณหมอนะคะผู้สูงอายุที่จำเป็นต้องใส่ฟันปลอมค่ะถ้าเกิดที่บ้านมีผู้สูงอายุนะคะถึงเวลาแล้วที่เขาต้องใส่ฟันปลอมนะคะมีวิธีนะคะแล้วก็ขั้นตอนอย่างไรบ้างแล้วเราจะดูแลผู้สูงอายุเหล่านั้นเนี่ยให้ใส่ฟันปลอมให้ถูกต้องแบบไหนยังไงนะคะครั้งหน้าเจอกับส้มและคุณหมอต่อยเช่นเคยค่ะ